วันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้องลายไม้นะครับ จะเป็นลายไม้เป็นแบบผิวด้านนะครับ ซึ่ง ของ Three Touch ของเราเนี่ยจะมีลายไม้อยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเลยก็คือเป็นกระเบื้องลายไม้ไซส์ขนาด 15x 90 และแบบที่ 2 ก็คือลายไม้ที่ขนาด 20 คูณเมตร 20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระเบื้องลายไม้ของเราเนี่ยเป็นลักษณะไงนะครับ เริ่มต้นมาดูที่กระเบื้อง ขนาดอยู่ 15 คูณ 90 ก่อนนะครับ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้เป็นกระเบื้องรุ่น TB Series นะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตของเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยจะมีความเป็น เส้นไม้นะครับ ค่อนข้างจะโชว์เส้นไม้พอสมควรนะครับ แต่เวลาเราเดินเนี่ยเราจะไม่รู้สึกเลยว่ากระเบื้องของเราเนี่ย มีหนามตำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยเนื้อผิวของเขานะครับมีความด้านนะครับค่า R ของเขาจะอยู่ที่ R10 นะครับ ซึ่งผ่านมาตรฐานโดยปกติเนี่ยค่า R เนี่ยจะเป็นค่ากันลื่นนะครับ มีตั้งแต่ขนาด R9 จนถึง R13 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะอยู่ค่า R10 ทีนี้ ให้สังเกตลายของเขานะครับ จะเป็นลายที่มีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีการโชว์ลวดลายโชว์ไม้ต่างๆนะครับ ทีนี้เรามีทั้งหมดอยู่4สีนะครับ4สีให้เลือกนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะสามารถไปปูได้ทั้งพื้นห้องน้ำนะครับ พื้นสระว่ายน้ำพื้น terrace ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวลวดลายของเขาเนี่ยจะมีความ random นะครับ ก็คือสามารถปูแล้วดูเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราไปใช้กระเบื้องที่ลายเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนะครับ มันจะปูแล้วไม่รู้สึกเป็นธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ ข้อได้เปรียบคือความเป็นธรรมชาติเขามีค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้ยาแนวผมจะแนะนำตลอดเลยว่าให้ใช้ยาแนวเป็นแบบสีที่ใกล้เคียงกับลายไม้นะครับ โดยมาเทียบกับ ตัวบอร์ดหรือแผงสีตัวยาแนวนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีสีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ ไปใช้ของกลุ่มพวก เวเบอร์ก็ได้นะครับ หรือจระเข้หรือตัวเทียบเท่าตัวอื่นๆก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาของเราเนี่ยนะครับ ปกติราคาขายของเราจะอยู่ที่ 700 นะครับ แต่วันนี้ที่เราขายกันอยู่เนี่ยเราจะอยู่ที่ 490 บาทนะครับ 490 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้เลยนะครับ ดูได้ที่สาขาเสรีไทยแล้วก็สาขานนทบุรีนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่ 2 ของเราเป็นอะไรบ้างนะครับ เชิญทางนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนที่ 2 ของเรานะครับ ก็คือจะเป็นขนาดกระเบื้องไซส์ 20 คูณเมตร 20 นะครับ ไซส์พวกนี้เรามีหลากหลายขนาดเรามีหลากหลาย number นะครับ หลากหลายโค้ด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าสามารถมาเดินหรือมาเหยียบพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ตัวอย่างได้เลยนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมก็อยากให้มาสัมผัสนะครับ อยากให้มาเหยียบ เพราะเวลาเราซื้อกระเบื้องเนี่ยถ้าเป็นกระเบื้องลายไม้บางทีเราดูที่รูปเราจะไม่รู้เลยว่าผิวสัมผัสเป็นยังไง แนะนำว่าให้เหยียบนะครับ หรือว่าให้เดินเยอะๆเลย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าผิวแต่ละตัวของเราเนี่ยมีความแมทไม่เหมือนกันนะครับ ขอให้ลูกค้ามาเดินแล้วมาชมที่ทั้งสาขาเสรีไทยแล้วก็สาขานนทบุรีเลยนะฮะทีนี้มาดูกันว่า ลายไม้แต่ละตัวของเราเป็นไงบ้างนะครับ มาดูตัวแรกนะครับลายไม้ตัวนี้รุ่น V212007 นะครับแล้วก็ V212006 และ V212005 3 ลายเนี่ยจะเป็นลายไม้ที่มีความด้านนะครับและที่สำคัญเลยเอาไปใช้กับพวกงาน loft เหมาะมากนะครับลายต่างๆเนี่ยมันมีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างตัว V212004 ก็เช่นกันก็ยังใช้กับ loft ได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมา V212003 นะครับ <coughs> ลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายที่ค่อนข้างสว่างนะครับแล้วก็ความเป็นลายไม้ก็ค่อนข้างดิบแต่ว่าดิบเป็นลักษณะปานกลางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถไปใช้กับงานพวกแนวเขาเรียกอะไรนะ แนวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ สามารถไปใช้ได้เลยนะครับพวกนี้แล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะใช้เป็นกลุ่มพวกบ้านแบบแนวบ้านธรรมชาตินะครับอยู่บนเขาหรือว่าแนวที่โชว์เป็นแบบ ความเป็นธรรมชาติของเขาเลยเนี่ยก็เล่นกลุ่มพวกนี้ได้นะครับครับผมต่อมากลับมาดูในไซส์ข้างล่างของเรานะครับไซส์ข้างล่างที่พื้นของเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มสีเข้มนะครับซึ่งกลุ่มสีเข้มของเราเนี่ยมันจะเหมือนกับไม้โบราณเลยนะครับซึ่งลายต่างๆเหล่านี้เนี่ย เราจะเป็นลาย random นะครับแล้วก็จะมีโทนสีที่ให้เลือกมากมายนะครับแต่ตัวที่นิยมนะครับตอนนี้ตัวที่นิยมเลยก็คือจะเป็นตัว ESM 212003 ตัวนี้นะครับสังเกตว่าลายไม้ของเขาเนี่ย ค่อนข้างสวยมากนะครับมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ผิวเขาจะมีความมันเล็กน้อยนะครับแต่เดินแล้วก็ยังมีความด้านอยู่นะครับตัวนี้สังเกตลวดลายครับเขาจะมีตาไม้ที่ดูสวยงามมากนะครับต่อมาตัวที่ขายดีนะครับที่สาขานนทบุรีเลยก็คือจะเป็น2รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น V212008 นะครับ V212008 เนี่ยจะเป็นลายไม้ที่เป็นเหมือนไม้นอกนะครับเหมาะกับพวกบ้านที่เป็น แนววิกตอเรียนะครับก็ได้นะฮะหรือโมเดิร์นก็ได้นะครับตัวนี้ขายดีมากนะครับพวกนี้จะเป็นเนื้อแกรนิโตนะครับเป็นเนื้อ porcelain ที่เผาไฟสูงเป็นเนื้อแกรนิโตแล้วนะครับการดูดซึมน้ำของเขาก็จะต่ำนะครับสามารถใช้ทั้งได้ภายในภายนอกนะครับใช้ในห้องน้ำก็ได้นะครับหรือบางท่านเอาไปใช้เป็นที่จอดรถก็ได้นะครับต่อมามาดู Q21201 201 205นะครับตัวนี้ลักษณะของไม้ของเขาเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆเหมือนไม้สักนะครับค่อนข้างจะเป็นสักทองนะฮะ ความเป็นธรรมชาติของเขาคือใกล้เคียงกับไม้ไทยมากนะครับเพราะว่าลายเส้นหรือว่าพวก เสี้ยนนะครับเส้นสายของเขาเนี่ย ค่อนข้างบางไม่หนาจนเกินไปตัวนี้จึงเป็นที่นิยมทั้ง2ตัวนะครับ ครับผมต่อมามาดูกลุ่มพวกไม้สีสว่างนะครับไม้สีสว่างเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ชุดพวกนี้ไปนะครับตัวนี้ลักษณะภาพรวมจะเหมือนไม้นอกนะครับแล้วก็บางรุ่นจะเป็นรุ่นที่ขัดแป้งนะครับเป็นลักษณะเหมือนเอาแป้งมาลงผิวแล้วก็ทำการขัดนะครับซึ่งจะโชว์ลักษณะของตาไม้นะครับ ทีนี้ ไม้พวกนี้เอาไปปูอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือความด้านของเขานะครับความด้านของเขาเนี่ยจะทำให้เราสามารถปูได้หลากหลายนะครับอย่างเช่น ปูหน้าบ้านอย่างในกรณีลูกค้าที่บางท่านเนี่ยกลัวนะครับกลัวลื่นนะครับหรือเอาไปปูกับบ้านของผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับพวกนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับนอกจากนี้บางคนเนี่ย สามารถเอาไปปูที่สระว่ายน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายของกระเบื้องลายไม้ที่มีความด้านนะครับสามารถเอาไปทำประโยชน์ได้หลากหลายนะครับถ้ายังไงเนี่ยสามารถแวะมาดูได้นะครับที่สาขาเสรีไทยแล้วก็สาขานนทบุรีนะครับเอาไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ได้ไหมครับพี่กอง